ต่อไปนะครับวาระที่ 9 พิจารณาอนุมัติการกำหนดข้อห้ามการกระทำที่มีลักษณะเป็นการครอบงำกิจการโดยคนต่างด้าว ในวงเล็บเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบปิดวงเล็บนะครับเรื่องนี้ขอเรียนเชิญคุณหรรษาชีวพฤกษ์เป็นผู้ชี้แจงครับ
ครับสวัสดีครับ วาระนี้สืบเนื่องจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการ โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับได้ออกประกาศเรื่องการกำหนดข้อห้ามการกระทำที่มีลักษณะเป็นการครอบงำ กิจการโดยคนต่างด้าวพ.ศ. 2555 นะครับ ประกาศณวันที่ 23 กรกฎาคม 2555 ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2555 มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2555 ครับ ประกาศดังกล่าวเนี่ยกำหนดหน้าที่ของผู้รับใบอนุญาตในการประกอบกิจการโทรคมนาคมต้องดำเนินการดังนี้ครับ 1. กำหนดให้ทบทวน ข้อห้ามตามแนวทางที่ระบุไว้ในบัญชีแนบท้ายของประกาศกสทช.ตามเอกสารแนบ 6 ส่วนที่ 1 นะครับ ข้อ 2 ข้อห้ามตามข้อ 1 เนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นประจำปีนะครับ ในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2556 บริษัท CS LOXINFO ซึ่งเป็นผู้รับอนุญาตตามความในประกาศของกสทช.ได้จัดทำร่าง ประกาศข้อห้ามโดยใช้แนวทางตามประกาศของกสทช.ข้างต้นนะครับ และผู้ถือหุ้นได้มีการพิจารณาอนุมัติประกาศข้อห้ามดังกล่าวแล้ว เพื่อให้เป็นไปตามประกาศกสทช.ที่กำหนดไว้บริษัทจึงต้องนำเสนอประกาศข้อห้ามดังกล่าวเพื่อที่ให้ประชุม ใหญ่ผู้ถือหุ้นพิจารณาทบทวนและอนุมัติต่อไปครับ ทั้งนี้ประกาศกสทช.ดังกล่าวยังคงมีผลใช้บังคับอยู่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง คณะกรรมการบริษัท ได้พิจารณาโดยหารือกับที่ปรึกษากฎหมายทั้งภายในและภายนอกแล้ว ข้อห้ามดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายตามประกาศของกสทช.กำหนดไว้จึงเห็นควรนำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นเพื่อพิจารณาทบทวนและอนุมัติประกาศใช้ข้อห้ามดังกล่าว และเสนอให้ผู้ถือหุ้นรับรองว่า จะไม่ดำเนินการอันเป็นการขัดต่อข้อห้ามดังกล่าวครับ
ผมขอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติ การประกาศ ใช้ข้อห้ามดังกล่าวและรับรองว่า จะไม่ดำเนินการใดๆอันเป็นการขัดต่อข้อห้ามดังกล่าว ซึ่งวาระนี้ต้องผ่านมติอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของท่านผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนนะครับ เชิญคำถามได้นะครับถ้าท่านยัง มีข้อข้องใจครับ ผมขอให้ที่ประชุมลงมติสำหรับวาระนี้นะครับโดยถ้าท่านไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงโปรดกรอกรายละเอียดในบัตรและ ลงมติและยกมือขึ้นจะได้เข้าไปเก็บบัตรจากท่านนะครับ ไม่มีท่านใดส่งบัตรลงคะแนนเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับ ผมขอปิดการลงคะแนนนะครับ ที่ประชุมครับ ขอผลของคะแนนเสียงครับ
วาระที่ 9 อนุมัติการกำหนดข้อห้ามการกระทำที่มีลักษณะเป็นการครอบงำกิจการโดยคนต่างด้าว ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบ มีผู้ถือหุ้นที่เห็นด้วย 403,113,803 เสียง คิดเป็นร้อยละ 99.9978 มีผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วย 8,500 เสียง คิดเป็นร้อยละ 0.0021 มีผู้ถือหุ้นที่งดออกเสียง 158,400 เสียง บัตรเสียไม่มี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับดังนั้นก็ถือว่าที่ประชุมอนุมัติ การกำหนดข้อห้ามการกระทำที่มีลักษณะเป็นการครอบงำกิจการโดยคนต่างด้าวและรับรองว่าจะไม่ดำเนินการใดๆอันเป็นการขัดต่อข้อห้ามดังกล่าวนะครับ ท่านครับประมาณเที่ยงพอดี